สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเข้าสวนนะคะ สวนผักผสมผสานค่ะ ตอนนี้ มาอัปเดตนะคะ ถั่วฝักยาว ตอนนั้นเราถ่ายไปเราก็เพิ่งจะ เอ่อ ถั่วฝักยาวเนี่ย เพิ่งจะเริ่ม ออกดอกนะคะ ตอนนี้ อ่า เขาเลื้อยลงในค้างในน้ำแล้วนะคะ นี่ มีฝักนะคะ ช่วงนี้ ก็มีฝักให้เก็บขายมาได้สักพักแล้วค่ะ ช่วงนี้ อ่า เป็นช่วงที่ ถั่วฝักยาวราคาค่อนข้างดีนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังมีฝักเยอะนะคะ เราก็ต้อง ก็เก็บแล้วเราก็ต้องมีการรดน้ำใส่ปุ๋ยบำรุงเขานะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ได้ตังค์แล้วค่ะ เราเก็บทุกวันเลยนะคะ ถั่วฝักยาว เรามีเก็บขายทุกวันนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะมี มะละกอ อ่า มีกล้วย นี่นะคะ แล้วก็มีมะพร้าวปลูกให้ร่มเงา เอ่อ มะนาว มะนาวก็เราก็เก็บขาย มะนาวช่วงนี้ก็ราคาขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ผักเนี่ย ถั่วฝักยาวเนี่ย ราคาดีค่ะ ก็จะ เอ่อ มีเก็บทุกวันนะคะ เราไม่ได้เก็บเว้นนะคะ เราเก็บทุกวันเพื่อจะได้ไม่ เยอะเกินไปนะคะ ก็ปลูกไว้ประมาณ ห้าหก ร่อง ท้องร่องน้ำนะคะ ส่วนข้างบนก็จะเป็น มะนาวนะคะ แล้วก็ บางทีก็มีพริกบ้าง นี่เริ่มปลูกพริกไว้ได้นะคะ เป็นพริก อ่า กะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงนี่ก็ราคาค่อนข้างดีนะคะ นี่ แล้วก็มีมะละกอ นะคะ มะละกอเนี่ยพอเป็นช่วงๆเราก็เก็บขายช่วงนี้ ก็มีรายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากถั่วฝักยาวนะคะ นี่เราพายเรือ เก็บนะคะ เราใช้เรือเก็บ ก็ เก็บประมาณวันละสิบกว่าโลถึงยี่สิบโลนะคะ ช่วงนี้ก็ ตลาดเนี่ยโลละร้อยฝ่าที่เราซื้อกินเนี่ย แต่ว่าเราส่งโลละ ห้าสิบบาท นี่นะคะ เสร็จเก็บเราก็ไป กำกำชักเอาฝักไม่สวยออก นะคะ แล้วก็ ฝักไม่สวยสั้นๆเนี่ยก็ราคายี่สิบบาทค่ะ นี่นะคะ มะนาวก็เริ่มดกแล้วนะคะ มีการ เอ่อ ใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ เอ่อ เราต้องบำรุงแล้วช่วงนี้อากาศยิ่งลมแรงๆนะ เนี่ยเขาออกดอกอะ ดอกเขาจะไม่ค่อยติด ยิ่งมีลมอะ เขาก็จะร่วงเต็มหน้าคลองเลยนะคะ นี่ตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย อากาศลมค่อนข้างน้อย แต่ว่าอากาศเริ่มเย็นค่ะ เริ่มหนาวเย็นนะคะ นี่ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นฟักเขียวค่ะ ปลูกตามหว่างๆนะคะ แล้วก็มะนาว ก็ มะนาวก็เริ่มมีลูก เยอะแล้วล่ะค่ะ นี่จะให้ดูความดกของมะนาวนะคะ ก็จะต้องรดน้ำประจำนะคะ ส่วนใหญ่เราจะรดน้ำวันเว้นวันหรือรดน้ำทุกวันนี่มะนาวก็ดก ดีนะคะนี่ มะนาวบ้านแพ้วนะคะ น้ำเยอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟักเขียว นี่ก็จะเป็นเรือนะคะ เราจะใช้เรือ เนี่ยเห็นไหมคะ รอยรดน้ำไว้ชุ่มเลย รดน้ำปุ๋ยนี่ก็ต้องใส่นะคะ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ย เดี๋ยวต้นถั่วก็จะโทรมนะคะนี่ ต้องใส่บ่อย ตอนนี้ถั่วก็ยังยาวอยู่นะคะ ยัง ยังมีไว้ให้เราเก็บเนี่ย ถ้าเราบำรุงดีๆ ใส่ปุ๋ยดีๆ ก็จะมีถั่วให้เราเก็บอยู่บ่อยๆตลอดนะคะ นี่ก็จะเป็น ผักขึ้นช่ายนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้เราปลูกขึ้นช่าย ไว้นะคะ แล้วก็มีคะน้าเนี่ยเห็นไหมคะ ยังมีต้นหลงเหลืออยู่เลยค่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยน อ่า มะนาวเนี่ยเริ่มใหญ่ พื้นที่บนร่องก็จะเต็ม เราก็จะมาปลูกผักข้างๆร่องนี่นะคะ ก็มีพื้นที่ นิดหน่อยเราก็ปลูกผักหลายอย่าง มีรายได้หลายอย่าง ส่วนตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นนาเตรียมทำนารอบต่อไปแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะไม่ได้ปลูกผักลงน้ำนะคะ แต่ว่าจะมีที่ว่างนะ ก็เอาพริกมาปลูกค่ะ ตอนนี้เริ่มปลูกพริกไปเยอะแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพริกแดงจินดาค่ะ นี่ พริกก็เริ่มนั่น เริ่มเป็นเม็ดแล้วนะคะ นี่ ยังไม่งามเท่าไหร่ค่ะ ต้องเตรียมใส่ปุ๋ยก่อนนะคะ ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็น พริก กะเหรี่ยงค่ะ ที่เริ่มปลูกไว้นะคะนี่ เกตนะคะ ปลูกเป็นแถวไปเลยนะคะ นี่ ก็ ต้องบำรุงค่ะ ส่วนตรงนู้น ก็จะเป็นผักที่ปลูกแล้ว เมล็ดมันค้างแล้วก็ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นคะน้ากับขึ้นช่าย เวลากินเราก็จะเข้ามาดู หาขึ้นช่ายในนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นตรง มีอยู่สองท้องร่องนะคะ ที่ไม่ได้ปลูก นอกนั้นปลูกเป็น อ่า ผัก รกค้างในน้ำนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นพริก นี่นะคะ ปลูกยาวไปตรงนู้นเลย รอใหญ่เราก็จะมีพริกเก็บนะคะ เราก็จะมี ผักชีเอาไว้กินนะคะ ก็จะเป็นเม็ดผักที่เคยหว่านไว้แล้วค้างๆอยู่แล้วเราก็รดน้ำค่ะ นี่ค่ะ เดินตามมานะคะ นี่จะเป็นฟักเขียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกองฟักเขียวนะคะ เริ่มมีดอกเคสดอกแล้วค่ะ นี่นะคะ มีผักชีอยู่ เยอะเลยนะคะ ตาม ตามร่องทั่วไปนะคะ ก็รดน้ำ แล้วก็เม็ดผักชีเขาก็จะขึ้น ค่อยๆขึ้นค้าง เหมือนติดค้างอยู่อะค่ะ ค่อยขึ้นไปนะคะพี่ นี่นะคะ ดูมะนาวค่ะ ดกมากเลยนะต้นเนี้ย เป็นปั้นเป็นพวงเลย นี่นี่ นี่ แต่ก็จะมีแทงเกอร์นะคะ มะนาวที่ แดดร้อนๆนี่จะมีโรคแทงเกอร์เยอะ ถ้ามีร่มมะพร้าวบังก็จะดีนะคะ แต่นี้มะพร้าวเนี่ยยังไม่ได้ให้ร่มเงามาก ต้นยังไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะคะ ต้นนี้ดกพอสมควร แล้วเป็นต้นแรกของร่องด้วย ชอบดกโชว์นะคะ นี่ เดินรอบๆคันล้อมนะคะ นี่ดูบรรยากาศสวนนะคะ เดินรอบๆคันล้อมดูสิ มะละกอที่มีอยู่ไปไหนหมดหรือยังคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ ปลูกกล้วยไว้ตามคันล้อมก็ให้ร่มเงา นี่ค่ะยังมีปี ยังไม่ได้ตัดปีรอตัด กล้วยงวดหน้าจะตัดปีขายนะคะนี่ นี่ นี่ก็จะเป็นเลมอนนะคะ อย่างว่าแหละที่บอกน้องเรียนเกษตรเนาะ ก็จะปลูกพันธุ์เลมอนไว้เลยพันธุ์ นี่นะคะ เลมอนตุกเขาจะแหลมๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูหอมนะคะเนี่ย ต้นใหญ่แล้ว เริ่ม เริ่มจะมีเม็ดแล้ว นี่ก็เป็นเลมอนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ นี่ พริกขี้หนูหอมค่ะ นี่ก็พริกขี้หนูหอม นี่ก็เป็น เลมอนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ น้องวิจัยเรื่องมะนาว นี่ก็เลมอนค่ะ เลมอนนะคะนี่ ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับถนนนะคะ เราจะเห็นรถวิ่ง แล้วก็ตรงนี้จะมี มะละกอ นี่ นี่นะคะ ลูก เล็กลูกใหญ่ก็คนละราคากันค่ะ ลูกยาวก็จะได้ราคาดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเลมอนลูกใหญ่ เหมือนส้มโอเลย ลูกเหมือนส้มโอเลย ลูกใหญ่มากดกเป็นพวงเลย เห็นไหมคะ นี่ นี่ก็จะมีพริก ขี้หนูหอมนะที่ปลูกเอาไว้เริ่ม ออกเม็ดแล้วนี่ มาดูเลมอนพวงนี้ นู่น นู่น ลูกใหญ่เหมือนส้มโอเลย ตอนแรกคิดว่าส้มโอ พวงนี้มีกี่ลูก ทายกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองนับดูนะ สาม พวงนี้มีหกลูกด้วยกันค่ะ นี่ใหญ่มาก แล้วก็จะมาดูมะละกอนะคะ ก็จะมีกล้วย นี่ กล้วย กล้วยคือใหญ่มาก ต้นใหญ่ แล้วก็มีมะนาวด้วย ลองดูมะละกอนะคะ มะละกอได้เก็บไปแล้ว นี่นี่เก็บไปหมดแล้ว นี่ ลูกยาวอย่างนี้ราคาดีนะคะ โลละสิบบาท ถ้าลูกสั้นๆนะ ได้โลละสี่บาท ต่างกันเยอะ มาดูต้นที่เราค้ำไว้นะคะนี่ ค้ำ ตอนนั้นดอกเต็ม หมดแล้ว หมดแล้ว นะคะ นี่ก็เลมอนอีกสายพันธุ์นึงนะ มะละกอได้หมดแล้ว แต่ก็มีต้นกล้วยอยู่ปลูกตลอดนะ มีรายได้ให้เก็บกินอยู่ตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะมะละกอต้นนี้ ต้นไม้บางทีก็ชอบแดดร้อน ถ้าแดดร้อนไปก็ไม่ได้ทีนะคะ ต้นนี้อยู่ในร่มเลย อยู่ในดงกล้วย ปลูกไว้หลายๆอย่าง เราก็จะมีรายได้ไว้เก็บกินเรื่อยไปอะค่ะ นี่กล้วยเครือนี้ เริ่มใหญ่เริ่มใกล้จะตัดแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นมะเขือเปราะเนาะ วันนี้ก็ได้เก็บมะเขือเปราะได้สิบกว่าโลนะคะ ก็ไม่ได้เก็บทุกวันนะมะเขือเปราะ นี่ปลูกตรงนี้บนโคก ปลูกไว้เหมือนจะทำเป็นที่ปลูกผักของ ตอนนี้ก็ปลูกตามคันล้อมที่เราเดินมาคันล้อมนะ คันนี้ปลูกกล้วย อีกข้างหนึ่งก็เป็นมะเขือดูสิคะ งามมากเลยมะเขือ มะเขือ งามมาก เมื่อกี้ได้เก็บไปแล้วเนาะ เก็บไปขายนะวันนี้ มะเขือก็บ้าใบอะ มันค่อนข้างที่จะโดนแดดน้อย ใบก็จะงาม ใบต้นงามใบก็จะเยอะ เราก็จำเป็นต้องตัดใบทิ้งนะ ตัดใบเขาเพื่อให้เขาได้ออกดอกเนาะ ออกดอกก็จะติดเป็นลูก ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นอกจากหนาวเย็นแล้วก็ลมแรงด้วย พอลมแรงเนี่ย ก็ ก็จะพัดทำให้ดอกหลุดร่วง แล้วก็ไม่ติดเป็นผลนะคะ นี่ก็เป็นกล้วย ไม่ติดเป็นผล ก็ลูกก็น้อย ราคาก็ค่อนข้างแพงมะเขือเนี่ยนะ ไปซื้อที่ตลาดนะ ถามตลาดเลย โลละห้าหกสิบบาทนะคะ แต่ออกจากสวนเนี่ย สามสิบ เราขายแม่ค้าปลีกนะคะ ที่เขาไปขายปลีกเนี่ยขายได้สามสิบ เราขายปลีก แม่ค้าขายปลีกนะคะ ได้สามสิบ ถ้าไปส่งยี่ปั๊วเนี่ยจะได้ไม่ถึงนะคะ ก็แถวบ้านนี้ก็จะมีแม่ค้าขายปลีกเนี่ย ใบแน่นมากเลย ต้องตัดใบทิ้งมากกว่านี้อีกหน่อยนะคะ แล้วเขาจะงามค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เป็นฝั่งนี้ก็เป็นกล้วย กล้วยเนี่ยจะตัดทุกอาทิตย์นะคะ พออาทิตย์นึงก็ตัดที แล้วเราก็สามารถตัดปีขายได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมค่ะ ส่วนใหญ่จะปลูกกล้วยน้ำว้านะคะ นานๆจะมีกล้วยหอม อันนี้กล้วยหอม กล้วยหอมนี่ก็ต้องค้ำนะคะ เพราะเขาหักง่าย ถ้าไม่ค้ำนี่ ไม่ค้ำเขาจะหัก ขายไม่ได้เลย หักแล้วก็ เอ่อ หักต้องเอาลูกยังเล็กๆอ่ะ นี่ อันนี้นะก็เก็บเที่ยวนึงก็เก็บได้สิบกว่าโลนะคะ ก็มีกินมีใช้นะ สามารถเก็บขายของได้ทุกวัน นี่นี่มะเขือนี่ยาวต้นใหญ่แล้ว ตอนนั้นเราพามาชมยังต้นเล็กนิดเดียวนะคะ เอ่อ นี่ อันนี้จะเป็นมะละกอที่สั่งมาจากใน TikTok นะคะ ที่ว่าเป็นพันธุ์เตี้ย ก็ไม่ค่อยงามเนาะ แต่เขาก็ออกลูกแล้วอ่ะ นี่มะเขือ ออกดอก กล้วยก็เครือใหญ่มากเลยค่ะ นี่ มีกล้วยให้ตัด อาทิตย์หนึ่งเราตัดทุกอาทิตย์เลยนะคะ ก็ตอนนี้น้ำในสวนเนี่ยไม่ต้องวิทย์ออกแล้ว ตอนนี้เราต้องพาน้ำเข้าแล้ว เพราะว่าเราต้องรดน้ำทุกวัน พอรดน้ำเนี่ยน้ำในสวนก็จะแห้งไปเองนะคะ นี่ตรงนู้นจะเป็นเตรียมทำนารอบใหม่นะคะ นี่ นี่ เห็นไหมคะ สวนผสมผสานปลูกหลายอย่างไว้ในสวนเดียวกันสามารถเก็บผลผลิตได้ทุกเกือบทุกวันนะคะ มีรายได้ทั้งปี มีกินมีใช้ตลอดนะคะ นี่ ก็ร่มรื่นดีค่ะ แล้วตอนนี้เราจะต้องวิทน้ำเข้าเพื่อที่จะเอาไว้ใช้รดน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนาที่จะเตรียมทำรอบใหม่เนาะ นกเยอะมาก รอนะคะ เพราะช่วงก่อนนั้นที่ไม่ได้ทำนา เพราะว่าฝนตกทุกวัน ถ้าหว่านไปก็ไม่คุ้มกับค่าข้าวปลูกนะ ข้าวปลูก เอ่อ ก็เอ่อ ค่าข้าวปลูกทีก็เยอะแยะแล้วอ่ะ มันแพงนะ เราก็ต้องรอให้แน่ใจนี่ก็วิธีทำนาตอนนี้เราจ้างเขานะคะ แต่ก็รอเขาว่าเขาจะว่างเมื่อไหร่ถึงจะมาทำให้ค่ะ นี่นะคะ ต้นมะขามก็ดกมากเลยค่ะ มะขามปีนี้ดกมากนะคะ อันนี้ก็เป็นมะขามกระดาน เดี๋ยวพามาชมมะขามนะ ปลูกไว้ต้นคันล้อม นี่ น่าจะทำมะขามเปียกได้เยอะเลยค่ะ ต้องรอให้เขากรอกก่อนนะคะ กรอกคือมะขามเขาข้างในเป็นสีน้ำตาลแล้วเปลือกก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ก็เขย่าลงมาหรือก็ไปเก็บนะคะ แล้วก็เอามาแกะเม็ด แล้วก็ขายเป็นมะขามเปียกนะคะ ปีนี้ดกมากเนาะมะขาม ดกมากจริงๆ ลูกไปหมดเลยเนี่ย นี่ นี่นะคะ ดกมาก เอาละค่ะ วันนี้พามาชมสวนผสมผสานแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ